บ้านหัวมุมไม่ใช่ทางสามแพร่ง ไฟรถส่องเข้าบ้านไม่ได้มีผลร้ายอะไร เรื่องนี้ก็แค่ซินแสอยากขายของ ทางสามแพร่งหรือช่องธนูลม ผมได้ทำบทความและทำคลิปออกมาหลายครั้งแล้วครับว่า มีทั้งผลดีและผลเสีย ขึ้นอยู่กับว่าบ้านของท่านเปิดประตูหรือหน้าต่าง เพื่อรับลมที่จะนำพาพลังงานเข้าสู่ภายในบ้านของท่าน ที่องศาเท่าไหร่ เพราะทางสามแพร่งหรือธนูลม จะเป็นต้นกำเนิดของพลังงานที่ส่งผลมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่า ถ้าองศาการไหลเข้าของพลังงานเป็นองศาที่ดี บ้านที่ถูกทางสามแพร่งหรือธนูลม จะส่งผลที่ดีมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่า แต่ถ้าองศาการไหลเข้าของพลังงานเป็นองศาที่ส่งผลร้าย บ้านที่ถูกทางสามแพร่ง ก็จะได้รับผลร้ายมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่าเช่นกัน ทางสามแพร่ง คือถนนที่พุ่งตรงเข้ามาที่ตัวบ้าน ซึ่งบ้านของท่านอาจจะอยู่ตรงถนนสามแยก แล้วหันหน้าไปรับถนนที่พุ่งตรงเข้ามา ซึ่งถนนที่พุ่งตรงเข้ามา โดยเฉพาะในหมู่บ้าน ไม่ได้มีพลังงานร้ายใดๆครับ เพียงแต่ว่าหน้าบ้านของท่านไม่ได้มีตัวอาคารใดๆมาบัง จึงทำให้ลมที่พัดมาตามถนนมีความแรงมากกว่าบ้านหลังอื่นๆ ที่ไม่ถูกทางสามแพร่ง ซึ่งบ้านในสมัยนี้โดยส่วนมากจะนิยมใช้หน้าต่างและประตูบานเลื่อน จึงส่งผลให้พลังงานที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านของท่าน จะเป็นองศาเดียวกับลมที่พัดมาตามถนน จึงทำให้บ้านที่ถูกทางสามแพร่ง ได้รับผลที่รุนแรงมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่า สำหรับผม ถ้าจะเลือกซื้อบ้าน ผมจะเลือกบ้านที่ถูกทางสามแพร่ง หรือบ้านที่ตรงข้ามกับช่องธนูลมเป็นอันดับแรก เพราะผมรู้วิธีการปรับพลังงานที่พุ่งตรงเข้ามา ด้วยวิธีการใช้บานหน้าต่างที่เป็นแบบบานสวิง หรือบานหน้าต่างที่ผลักออกไป ในองศาที่ได้คำนวณไว้ เพื่อเปลี่ยนพลังงานที่ส่งผลร้ายให้กลายเป็นพลังงานที่ส่งผลดี และเป็นพลังงานที่ดีกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่า ที่ผมอธิบายมาในเรื่องทางสามแพร่งและช่องธนูลม เพื่อให้ท่านเข้าใจในเรื่องของทางสามแพร่งที่หลายๆท่านวิตกกังวล เพราะบ้านบางหลังที่มีองศาการไหลเข้าของพลังงานที่ดี และตั้งอยู่ตรงข้ามกับทางสามแพร่ง แต่เมื่อไปอ่านบทความหรือมีคนมาทัก ก็จะเกรงกลัวในเรื่องของทางสามแพร่ง บางท่านถึงกับก่อปูนปิดหน้าต่างบานนั้นไปเลย เพราะเกรงว่าพลังงานที่พุ่งตรงเข้ามาจะส่งผลร้าย และไปซื้ออุปกรณ์ฮวงจุ้ย แขวนน้ำเต้า ติดกระจกเงาเสือคาบดาบ และตั้งสิงคู่เพื่อแก้ไขทางสามแพร่ง ตามที่ซินแสบางท่านชอบนำเสนอข้อมูลในเชิงลบ เพื่อที่จะขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยในราคาแสนแพง แต่เมื่อบ้านในโครงการที่จะถูกทางสามแพร่งมีค่อนข้างน้อย ซินแสบางท่านจึงสร้างความวิตกกังวลเพิ่มเติมขึ้นมา โดยใช้บ้านที่ถูกช่องธนูลม หรือบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับช่องว่างระหว่างตัวอาคาร ที่จะมีลมพัดเข้ามารุนแรง ซึ่งบ้านในลักษณะนี้ในแต่ละโครงการจะมีมากกว่าบ้านที่ถูกทางสามแพร่ง จึงทำให้เป็นช่องทางที่สามารถทำการตลาดในการขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยเพิ่มเติม และด้วยความที่อยากขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยมากขึ้น ซินแสบางท่าน จึงนำเสนอข้อมูลเชิงลบออกมาอีกว่า บ้านหลังหัวมุมก็นับว่าเป็นทางสามแพร่งเช่นกัน เพราะเวลารถเลี้ยวแล้วแสงไฟส่องเข้ามาที่ตัวบ้าน จะทำให้เกิดผลร้าย จะต้องซื้ออุปกรณ์ฮวงจุ้ยมาติดตั้งที่บ้านหัวมุมด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นวิธีการเพิ่มช่องทางการตลาด เพื่อขายสินค้าของซินแสบางท่าน ถ้าหากท่านนำคำว่าทางสามแพร่งคืออะไร ไปค้นหาใน Google ก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของทางสามแพร่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านหัวมุมแม้แต่นิดเดียว แต่ด้วยความที่ซินแสบางท่าน อยากเพิ่มช่องทางการขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ย ท่านซินแสจึงนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหัวมุมก็คือทางสามแพร่งเพิ่มเติมขึ้นมา และเมื่อผมนำเสนอข้อมูลเรื่องนี้ออกมา ซินแสท่านนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงโดยการปรับเปลี่ยนข้อมูลว่าบ้านหัวมุมเป็นบ้านทางสี่แพร่ง เพื่อสร้างความวิตกกังวล และเป็นช่องทางการขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยราคาแสนแพง สำหรับผมบ้านหลังหัวมุมจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่เป็นบ้านที่สามารถเปิดรับพลังงานได้มากกว่าบ้านหลังอื่นถึงสี่ด้าน และสามารถนำมาจัดฮวงจุ้ยให้ส่งผลดีมากกว่าบ้านหลังอื่น สองถึงสาม เท่าได้เช่นกัน เพราะบ้านหัวมุมจะไม่มีตัวอาคารหลังอื่นมาบัง จึงทำให้มีประสิทธิภาพของลมที่พัดเข้ามาภายในตัวบ้าน มีความรุนแรงมากกว่าบ้านหลังอื่น ส่วนเรื่องในขณะที่รถเลี้ยวแล้วแสงไฟส่องเข้ามาที่ตัวบ้าน แล้วจะส่งผลร้าย คำถามง่ายๆ บ้านทุกหลังเวลาในช่วงกลางคืน จะอยู่นอกหมู่บ้านหรืออยู่ในหมู่บ้าน ก็จะต้องถูกแสงไฟของตัวรถส่องไปโดนแทบทุกหลัง ไม่มีบ้านหลังไหนหลีกเลี่ยงได้ เพราะรถที่วิ่งบนถนน จะมีทั้งเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา และขับเปลี่ยนเลนอยู่เสมอ จึงทำให้แสงไฟหน้ารถส่องไปโดนตัวบ้านริมถนน และถ้าหากว่าแสงไฟส่องหน้ารถมีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย ดังนั้นแสงทุกชนิดบนโลกใบนี้ก็จะส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยเช่นกัน ผมจึงอยากถามกลับไปที่ซินแสท่านนั้นว่า เวลาท่านอยู่บ้านในช่วงกลางคืน ท่านเปิดไฟในบ้านหรือไม่ ดังนั้นบ้านหัวมุมไม่ใช่บ้านที่ถูกทางสามแพร่ง บ้านที่ถูกแสงไฟรถส่อง มาโดนตัวบ้านในยามค่ำคืน ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆ ที่ส่งผลร้ายก็คือ ข้อมูลเชิงลบที่ทำให้เราจิตตก และจะทำให้เราตกเป็นเหยื่อทางการตลาดของซินแสบางท่าน ที่พยายามจะหาช่องโอกาส เพื่อจะขายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยราคาแสนแพง ให้กับผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย และผู้ที่กำลังเกิดความวิตกกังวล สรุป บ้านจะถูกทางสามแพร่ง บ้านจะถูกช่องธนูลม หรือบ้านหัวมุม ถ้าเราเข้าใจในเรื่องหลักของพลังงานฮวงจุ้ย เรารู้วิธีเปิดรับพลังงานที่ดีเข้าสู่ภายในตัวบ้าน จะเป็นบ้านลักษณะไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ ถ้าท่านเข้าใจ ท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนพลังงานร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยตัวท่านเอง ครับ